สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทั้งอำเภอ เกลี้ยงแผง เกลี้ยงแล้วทั้งอำเภอ แห่หาซื้อหวยตอตะเคียนเฮี้ยน 200 ปี เจอดี แอบลักกิ่ง แห่ร่วมพิธีส่องเลขเด็ดตอตะเคียนยักษ์ 200 ปี ฟ้าผ่าจมห้วย ไปเข้าฝันบอกอยากขึ้นจากน้ำ ชาวบ้านไปปรึกษาพระครูก่อนทำพิธีชักลากขึ้นจากน้ำมาไว้ที่วัด เชื่ออาถรรพ์แรง มีคนแอบเอากิ่งกลับบ้านแล้วเจอดี ต้องรีบเอามาคืน วันที่ 12 ธันวาคม 64 ที่วัดโพนสวรรค์ บ้านนกเหาะ หมู่ 4 ตำบลโคกศรี อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม พระครูพิสิทธิ์ เจ้าคณะตำบลโคกสูง เจ้าอาวาสวัดโพนสวรรค์ พร้อมชาวบ้าน และผู้นำท้องถิ่น ร่วมทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญ ต่อต้นตะเคียนยักษ์อายุกว่า 200 ปี หลังจมอยู่ในลำห้วยนกเหาะมานานกว่า 100 ปี และชาวบ้านร่วมกันอัญเชิญขึ้นจากน้ำมาไว้ที่วัด โดยใช้รถแบ็คโฮและรถเครนชักลากขึ้น ใช้เวลา 4 ชั่วโมง ซึ่งตอตะเคียนต้นนี้สูง 3 เมตร วัดเส้นรอบวงรัศมี 7 เมตร และยังพบเศษตอรากยาว 2 เมตร นายนีอายุ 71 ปี เจ้าของที่นาและต้นตะเคียน เปิดเผยว่า ตั้งแต่เกิดมาก็พบต้นตะเคียนต้นนี้แล้ว แต่เดิมมีความสูง 30 เมตร แผ่กิ่งก้านสาขา วัดรอบต้นรัศมี 3-4 เมตร กระทั่งเกิดไฟป่า และต้นตะเคียนถูกไฟฟ้าผ่าเมื่อ 30 ปี ผ่านมาอีก 10 ปี มีครูในหมู่บ้านมาขอซื้อไปสร้างบ้านในราคา 6,000 บาท จึงเหลือแต่ตอ จมน้ำโผล่ให้เห็นสูง 1 ศอก เลยไปปรึกษากับพระครูพิสิทธิ์เพื่อนำตอตะเคียนขึ้นมาให้ชาวบ้านได้ศึกษาและกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนชักลากขึ้นมา ได้นำร่างทรงหญิงสูงวัย และร่างทรงเด็กนักเรียนทำพิธี โดยร่างทรงทั้งสองคนบอกว่า นางตะเคียนตอนนี้มีชื่อว่านางเทพีอักษร บอกว่าใครนำเศษกิ่งต้นตะเคียนไป หากไม่นำมาคืนจะมีอันเป็นไป ขณะที่ชาวบ้านอายุ 73 ปีคนเล่าว่า ตนเกิดมาก็เห็นต้นตะเคียนต้นนี้แล้ว สมัยเด็กๆ ยังเคยไปหาปลา พบเห็นตอโผล่พ้นน้ำ1 ศอกมานานแล้ว สันนิษฐานว่าน่าจะมีอายุมากกว่า 200 ปี เพราะมีน้ำหนักมากกว่า 8 ตัน โครงรากใหญ่มาก เชื่อว่าหากชักลากมาไว้ที่วัดจะเป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้าน และอาจมีโชคดี ชาวบ้านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ก็เป็นได้ ด้านพระครูพิสิทธิ์กล่าวว่าต้นตะเคียนต้นนี้ เกิดก่อนตั้งหมู่บ้าน น่าจะมีอายุหลายร้อยปี แต่เดิมมีคนเข้าใกล้ และแตะต้องไม่ได้ เชื่อว่าอาจมีอาถรรพ์ หลายปีต่อมาเกิดฟ้าผ่า เจ้าของที่นาเลยขายต้นตะเคียน ผ่านมาหลายปีนางตะเคียนได้เข้าฝันชาวบ้านคนหนึ่ง สวมใส่ชุดไทยโบราณ และเข้าฝันเด็กหญิงว่าอยากขึ้นจากน้ำ จึงทำพิธีเพื่อชักลากมาเก็บไว้ที่วัด ให้ชาวบ้านได้ศึกษา หลังนำตอตะเคียนมาไว้ที่ลานวัดก่อนทำพิธีบวงสรวง มีชาวบ้านคนหนึ่งนำกิ่งตะเคียนยาว 3 เมตร ไปเก็บไว้ที่บ้าน ปรากฏว่าฝันเห็นนางตะเคียนสวมชุดไทยมาทวงคืน ส่วนนักเสี่ยงโชคที่มาร่วมพิธีต่างแห่มารุมล้อมต้นตะเคียนนำแป้งโรยขูดหาตัวเลขกันอย่างคึกคัก บางรายพบเห็นเป็นตัวเลข 236 35 70 บางรายก็นำเลขทะเบียนรถพ่วงคอนเทนเนอร์หัวลากหมายเลขทะเบียน 81-2909 เลขท้าย 209 และพ่วงลากเลขท้าย 81-2010 นำเลขท้าย 210 ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เสี่ยงโชคในงวดวันที่ 16 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ขณะที่เลข 35 36 เกลี้ยงแผง หาซื้อไม่ได้ทั้งอำเภอแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ